ใกล้ๆกับว่าสุดท้ายก็ได้นะครับ พี่น้องก็มันฝนมันตกลงมานี่นะครับที่ให้พี่น้องได้ชื่นชมกันนะครับ ถ้าพี่น้องชมไม่จบผมก็ วิดีโอผมก็ไม่ค่อยมีคุณภาพประมาณนี้นะครับ พี่น้องนะครับกราบขอบคุณมากเลยนะครับ พี่น้องก็ผมพยายามถ่ายทำทุกที่นะครับต้นไม้โอ้ต้นอะไรไม่ทราบเหมือนกันแต่ต้นไม้พวกนี้ พวกนกมันกินเมล็ดมันมาแล้วก็พวกนก มูลของพวกนกมาถ่ายเอาไว้ตรงนี้นะครับ พี่น้อง กราบขอบคุณมากเลยนะครับ พี่น้องนั่นเห็นไหม ขอบคุณมากเลยนะครับ ที่เข้ามาเยี่ยมเยียนกันที่เข้ามา ชมคลิปวิดีโอของใกล้ๆกับว่าสุดท้ายก็ได้นะครับ พี่น้องก็มันฝนมันตกลงมานี่นะครับ พี่น้องต้นไม้โอ้ต้นอะไรไม่ทราบเหมือนกันแต่ต้นไม้พวกนี้ พวกนกมันกินเมล็ดมันมาแล้วก็พวกนก มูลของพวกนกมาถ่ายเอาไว้ตรงนี้นะครับ พี่น้องขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับ ภาพนี้รูปนี้ก็อาจจะเป็นภาพรูป เพราะว่าการที่ชมวิดีโอแล้วนะครับของผมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของใครก็แล้วแต่แต่คือ มันจะเป็นวิดีโอที่มีคุณภาพนะครับ ได้นะครับ กราบขอบคุณมากเลยนะครับ พี่น้อง วันนี้นะครับเป็นวัน มีความสุขมากเลย <laughs> ออกมาข้างนอกก็โดนน้ำฝนมั่งเล็กๆในไม้ที่มัน อะไรต้นอะไรนั่นอ๋อต้นโพ ต้นโพมันเกาะติดอยู่ หรือต้นอะไรนี่มันเกาะติดอยู่ต้นในต้นปาล์มนะครับพี่น้องได้นะครับ กราบขอบคุณมากเลยนะครับ พี่น้อง วันนี้นะครับเป็นวัน มีความสุขมากเลย <laughs> ออกมาข้างนอกก็โดนน้ำฝนมั่งเล็กๆใน เห็นไหมพี่น้อง ความน้องแล้วก็ เห็นไหมเปียกได้เลยนะเนี่ย ถึงฝนจะตกไม่มากก็จริงนะครับ ความ ตกไปนานๆก็สามารถเปียกที่ให้พี่น้องได้ชื่นชมกันนะครับ ถ้าพี่น้องชมไม่จบผมก็ วิดีโอผมก็ไม่ค่อยมีคุณภาพประมาณนี้นะครับ พี่น้องนะครับกราบ ดูสิ ดอกปีกมันร่วงนะครับพี่น้องต้นไม้โอ้ต้นอะไรไม่ทราบเหมือนกันแต่ต้นไม้พวกนี้ พวกนกมันกินเมล็ดมันมาแล้วก็พวกนก มูลของพวกนกมาถ่ายเอาไว้ตรงนี้นะครับ พี่น้องมาดูสิพี่น้อง นะครับ เกิดขึ้นมานะครับกราบขอบคุณมากเลยนะครับ พี่น้องสวัสดีครับ ดูสิ ดอกปีกมันร่วงนะครับพี่นี้นะครับ ผมก็ ฝนมันโปรยปลายอยู่นะพี่น้องนะครับก็จะได้เวลาแล้วมั้งนะครับก็ถ่ายไปเรื่อยๆนะครับแต่ก็จะพยายามเดินออกไปก่อนนะครับ เพราะว่าการที่ชมวิดีโอแล้วนะครับของผมนะครับไม่ว่าจะเป็นของใครก็แล้วแต่แต่คือมันจะเป็นวิดีโอที่มีคุณภาพนะครับ เห็นไหมมูลของพวกนกมาถ่ายเอาไว้แล้วต้นไม้นั้นๆก็จะเกิดขึ้นมา เห็นไหมพี่น้อง ความพี่น้องเดินออกไป บ้านนะครับ เดินออกไปบ้านก่อนนะครับ ขอกราบขอบคุณมากเลยนะครับพี่น้องน้องแล้วก็ เห็นไหมเปียกได้เลยนะเนี่ย ถึงฝนจะตกไม่มากก็จริงนะครับ ความ ตกไปนานๆก็สามารถเปียกขอบคุณมากเลยนะครับพี่น้องก็ผมพยายามถ่ายทำทุกที่นะครับต้นไม้โอ้ต้นอะไรไม่ทราบเหมือนกันแต่ต้นไม้พวกนี้ พวกนกมันกินเมล็ดมันมาแล้วก็มาพวกนก มูลของพวกนกมาถ่ายเอาไว้ตรงนี้นะครับพี่น้องไม้ที่มัน อะไรต้นอะไรนั่นอ๋อต้นโพ ต้นโพมันเกาะติดอยู่ หรือต้นอะไรนี่มันเกาะติดอยู่ต้นในต้นปาล์มนะครับพี่น้องที่ไหนมีที่สวยๆนะครับงามๆเขาบอกมาผมก็จะตามไปนะครับ กราบขอบคุณมากเลยครับพี่น้องทุกๆท่านทุกๆคนนะครับวันนี้น้องแล้วก็ เห็นไหมเปียกได้เลยนะเนี่ย ถึงฝนจะตกไม่มากก็จริงนะครับ ความ ตกไปนานๆก็สามารถเปียก เห็นไหมพี่น้อง ความขอบคุณมากเลยนะครับพี่น้องก็ผมพยายามถ่ายทำทุกที่นะครับดูสิพี่น้อง นะครับ เกิดขึ้นมานะครับกราบขอบคุณมากเลยนะครับพี่น้องสวัสดีครับน้อยนะครับ ก็ขอกราบขอบคุณมากเลยนะครับพี่น้องทุกๆท่านทุกๆคนนะครับ เห็นไหมพี่น้อง ความใกล้ๆกับว่าสุดท้ายก็ได้นะครับพี่น้องก็ มันฝนมันตกลงมานี่นะครับนี้นะครับผมก็ ฝนมันโปรยปลายอยู่นะพี่น้องนะครับก็จะได้เวลาแล้วมั้งนะครับก็ถ่ายไปเรื่อยๆนะครับแต่ก็จะพยายามเดินออกไปก่อนนะครับมาดูสิพี่น้อง นะครับ เกิดขึ้นมานะครับกราบขอบคุณมากเลยนะครับพี่น้องสวัสดีครับ กราบขอบคุณมากเลยนะครับพี่น้องนั่นเห็นไหม ขอบคุณมากเลยนะครับที่เข้ามาเยี่ยมเยียนกันที่เข้ามา ชมคลิปวิดีโอของที่ให้พี่น้องได้ชื่นชมกันนะครับ ถ้าพี่น้องชมไม่จบผมก็ วิดีโอผมก็ไม่ค่อยมีคุณภาพประมาณนี้นะครับพี่น้องนะครับกราบน้องแล้วก็ เห็นไหมเปียกได้เลยนะเนี่ย ถึงฝนจะตกไม่มากก็จริงนะครับ ความ ตกไปนานๆก็สามารถเปียกของต้นปีกดอกปีกมันร่วงนะครับ มาดูสิพี่น้อง นะครับ เกิดขึ้นมานะครับกราบขอบคุณมากเลยนะครับพี่น้องสวัสดีครับไม้ที่มัน อะไรต้นอะไรนั่นอ๋อต้นโพ ต้นโพมันเกาะติดอยู่ หรือต้นอะไรนี่มันเกาะติดอยู่ต้นในต้นปาล์มนะครับใกล้ๆกับว่าสุดท้ายก็ได้นะครับพี่น้องก็ มันฝนมันตกลงมานี่นะครับพี่ กราบขอบคุณมากเลยนะครับพี่น้องนั่นเห็นไหม ขอบคุณมากเลยนะครับที่เข้ามาเยี่ยมเยียนกันที่เข้ามา ชมคลิปวิดีโอของได้นะครับ กราบขอบคุณมากเลยนะครับพี่น้อง วันนี้นะครับเป็นวัน มีความสุขมากเลย <laughs> ออกมาข้างนอกก็โดนน้ำฝนมั่งเล็กๆใกล้ๆกับว่าสุดท้ายก็ได้นะครับพี่น้องก็มันฝนมันตกลงมานี่นะครับพี่น้องต้นไม้โอ้ต้นอะไรไม่ทราบเหมือนกันแต่ต้นไม้พวกนี้ พวกนกมันกินเมล็ดมันมาแล้วก็พวกนก มูลของพวกนกมาถ่ายเอาไว้ตรงนี้นะครับพี่น้อง ดูสิ ดอกปีกมันร่วงนะครับพี่น้อง เพราะว่าการที่ชมวิดีโอแล้วนะครับของผมนะครับไม่ว่าจะเป็นของใครก็แล้วแต่แต่คือ มันจะเป็นวิดีโอที่มีคุณภาพนะครับ น้องแล้วก็ เห็นไหมเปียกได้เลยนะเนี่ย ถึงฝนจะตกไม่มากก็จริงนะครับ ความ ตกไปนานๆก็สามารถเปียก เห็นไหมพี่น้อง ความสุขเห็นไหมมูลของพวกนกมาถ่ายเอาไว้แล้วต้นไม้นั้นๆก็จะเกิดขึ้นนี้นะครับผมก็ ฝนมันโปรยปลายอยู่นะพี่น้องนะครับก็จะได้เวลาแล้วมั้งนะครับก็ถ่ายไปเรื่อยๆนะครับแต่ก็จะพยายามเดินออกไปก่อนนะครับพี่น้องแล้วก็ เห็นไหมเปียกได้เลยนะเนี่ย ถึงฝนจะตกไม่มากก็จริงนะครับ ความ ตกไปนานๆก็สามารถเปียกนี้นะครับผมก็ ฝนมันโปรยปลายอยู่นะพี่น้องนะครับก็จะได้เวลาแล้วมั้งนะครับก็ถ่ายไปเรื่อยๆนะครับแต่ก็จะพยายามเดินออกไปก่อนนะครับ เพราะว่าการที่ชมวิดีโอแล้วนะครับของผมนะครับไม่ว่าจะเป็นของใครก็แล้วแต่แต่คือมันจะเป็นวิดีโอที่มีคุณภาพนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับ ภาพนี้รูปนี้ก็อาจจะเป็นภาพรูป ของต้นปีกดอกปีกมันร่วงนะครับ สวยความงามนะครับพี่น้องมีเยอะแยะเลยนะครับพี่น้อง นะครับ ต้น ดูสิ ดอกปีกมันร่วงนะครับพี่ครับขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับ ภาพนี้รูปนี้ก็อาจจะเป็นภาพรูป พี่น้องแล้วก็ เห็นไหมเปียกได้เลยนะเนี่ย ถึงฝนจะตกไม่มากก็จริงนะครับ ความ ตกไปนานๆก็สามารถเปียกขอบคุณมากเลยนะครับพี่น้องก็ผมพยายามถ่ายทำทุกที่นะครับต้นไม้โอ้ต้นอะไรไม่ทราบเหมือนกันแต่ต้นไม้พวกนี้ พวกนกมันกินเมล็ดมันมาแล้วก็พวกนก มูลของพวกนกมาถ่ายเอาไว้ตรงนี้นะครับพี่น้องผมนะครับวิดีโอยาวนะครับคือ3นาทีขึ้นไปนะครับให้พี่น้องนะครับ3นาทีนี้ไม่นานหรอกนะครับไปให้พี่น้องดูนะครับให้พี่น้องชมไปเรื่อยๆนะครับมาดูสิพี่น้อง นะครับ เกิดขึ้นมานะครับกราบขอบคุณมากเลยนะครับพี่น้องสวัสดีครับ